เอ่อสิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นะคะท่านผู้ชมอยู่กับ น้ำอ้อยในส่วนของ การปลูกทุเรียนมือใหม่นะคะหรือว่าต้นเล็กนะแต่ว่าต้องเป็นภายใต้แบรนด์เรานะเราเราจะง่ายตรงที่ว่าของเราเนี่ยเป็นตัวที่ไปเอ่อเหมือนกับอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ช่วงเนี้ย <coughs> ที่จริงแล้วคือตอนที่เรามาปลูกเนี่ยเราไม่ได้ปลูกเองคือสั่งให้ตามาปลูกปรากฏว่าแกก็ปลูกแบบคนสมัยก่อนนะคะก็คือขุดลงไปนะคะแล้วก็เอาลง ทีเนี้ย ช่วงฤดูฝนนะคะมันจะเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วน้ำมาขังแต่ทีเนี้ยภายใต้แบรนด์เราเนี่ยเราใส่เราใส่เพื่อที่จะทำระบบน้ำเนี่ยค่ะเนี่ยดินกับน้ำเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันหมายความว่ามันต้องมีดินกี่เปอร์เซ็นต์มีอากาศกี่เปอร์เซ็นต์มีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆถ้าภาษาบ้านๆเลยนะคะน้ำอ้อยจะไม่คุยเรื่องแบบ อะไรเยอะแยะเอาว่าสมมุตินะคะตบดินนะคะฟังนะคะฟังดินนะ สมมุติว่าถ้าเราตบเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเราเราคิดไว้เลยว่าเสียงอย่างเงี้ยน้ำเยอะแน่นอนละนะคะอันนี้คือน้ำเยอะแน่นอนละเนี่ยถ้าดูแต่ว่าถามว่าโปร่งไหมเพราะของเราเนี่ยมันเป็นดินลูกรังนะคะเราก็ต้องดูสภาพดินด้วยนะอันเนี้ยก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย แล้วฝนตกทุกวันแล้วฝนตกหนักน้ำท่วมขังแน่นอนค่ะ สำลักน้ำตายแน่นอนนะพูดภาษาบ้านๆเลย ถ้าอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าน้ำเยอะแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นประเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยน้ำก็จะระเหยขึ้นมานะคะทีนี้ความของเขาก็จะพอดีแต่ถ้าเกิดตกซ้ำๆๆๆท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนนะคะเพราะอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะเราจะทำการเอ่ออาจจะขุดเพราะว่าเราปลูกได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะเนี่ยฟังดูนะว่า เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตรงไหนที่น้ำเยอะเนี่ยแน่นอนว่าตบลงไปเนี่ยถ้ามันดังปุ๊ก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 คืออากาศอยู่น้ำอยู่ นะคะหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยมันได้เนี่ยเขาก็ทุเรียนเขาก็อยู่ได้ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเห็นไหมคุณผู้ชมดูพระอาทิตย์อยู่ทางนู้น <coughs> ทีนี้ถ้าถามว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เราปลูกได้หนึ่งอาทิตย์นะคะปลูกได้ประมาณอาทิตย์เศษๆถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ยอดก็ต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมมาดูนี่นะคะ อ่าตรงนี้นะ นี่เห็นไหมคะ สีเขียวๆตรงเนี้ย เกิดการแตกช่ออยู่ตลอดเลยแต่ว่าเราก็ต้อง ระวังไว้เพราะว่าเรารู้แล้วว่าน้ำเนี่ยมันเข้ามาแทนที่เยอะละนี่นะคะเนี่ยแต่ละแต่ละแต่ละจุดเนี่ยที่เราใส่ของเราเนี่ยของเราเนี่ยทำทำภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสก็คือของเราทำตัวปรับโครงสร้างดินปรับปรุงดินนะคะแต่ว่า ของเราเนี่ยจะลักษณะว่าเรา อ่าเรากดหน้าจอให้มันโฟกัสนิดนึง กดให้ กดอ่าค่ะนี่ นี่ใบเทสลัดก็มานะคะคือ คือตั้งแต่มาเนี่ยคือเขาต่อช่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็ใบก็เทสลัดออกมาอย่างต่อเนื่องก็คือใบอ้าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเขาเรียกกันใบหนึ่งใบสองเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่มาเนี่ยเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเราได้ช่อนี้มานะคะ ช่อนี้นี่เป็นช่อใหม่นี่นี่นะคะ พอเราได้ช่อนี้มาปุ๊บนะคะ เราก็ได้ช่อนี้มานะใบก็คลี่ละอันนี้ขนาดอยู่ทางทิศตะวันตกนะ อันนี้อยู่ทางทิศตะวันตกเลย เพราะว่าทิศตะวันออกอยู่นี่ใช่ไหม พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยขนาดอยู่ที่ตะวันตกนะ ถือว่าเราก็ได้ช่อใหม่มาเห็นไหมคะเนี่ย ได้ช่อใหม่ที่เป็นใบแบบใบใบใบที่มันเป็นใบเล็ก ๆ ใบดาบอะค่ะ แล้วก็คลี่ออกมาเป็นใบแบบนี้นะคะ นี่นี่นะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ขนาดอยู่ทางทิศตะวันตกนะ เราโฟกัส อ่ะดูใบนี่นะคะ ดูความเขียวของเขานะคะ เราไม่ได้ทำแต่เรื่องทุเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่ที่เราทุเรียนเรามาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย เราได้มีโอกาสทำร่วมกับประธานสมาคมทุเรียนแห่งประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเมื่อชนะในระดับเวทีเนี่ย เราต่อยอด innovation ของเราก็คือต่อยอดจากตัวเดิมของเรานะคะ ที่เราเป็นวิสาหกิจชุมชนเนาะ เราก็แบบต่อยอดมานะคะ ได้ไปพัฒนาในอุทยานวิทยาศาสตร์อยู่สองปีนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งคณาจารย์ แล้วก็คณะด็อกเตอร์ทุกๆท่าน แล้วก็แลบทุกๆแลบนะคะ แล้วก็หน่วยงานทุกๆหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็น อี แก เองไกฟ้านะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือว่า ทุกๆหน่วยงานหลายๆบริษัทเลยนะคะ ขององค์กรที่ช่วยเรา แล้วก็ทำให้เราพัฒนามาถึงจุดหนึ่งที่เป็นจุดของตัวนวัตกรรม ตอนนี้เราเราต่อยอดไปเป็นตัวนวัตกรรมแล้วนะคะ ก็คือหมายความว่าเราใส่ไม่มากนะคะ ใส่ไม่มากแต่เราได้ ได้ผลงานเนี่ยดีเยี่ยม เพราะว่าเราอัดธาตุอาหารเข้าไปนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวนวัตกรรมแล้ว หมายความว่าใส่ปุ๊บปุ๊บเนี่ยค่ะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ทำงานแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญคือเราเป็นออร์แกนิกเลย เราเป็นเราเป็นอินทรีย์นะคะ แต่ว่าเป็นอินทรีย์ที่เก่งกว่าเคมี เพราะว่าตอนนี้หลักๆเลยคือเราต้องสร้าง สภาพแวดล้อมหรือความชื้นสัมผัสให้เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมของของพืชนะคะ ก็คือเราเน้นเรื่องของการจุลินทรีย์พิทักษ์โลก หมายความว่าเราทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ย มีมีอยู่ในดินให้มากที่สุดนะคะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทิ้งดินนะคะ หรือเราฆ่าดิน ในขณะเดียวกันธรรมชาติก็จะกลับมาฆ่าเรานะ เพราะว่าในดินเนี่ยมีมี มีระบบนิเวศของเขา ถ้าเราเอายาฆ่าหญ้าไปสารเคมีทุกอย่างลงไปเนี่ย ในดินเนี่ย ทุกอย่างตายเรียบหมดนะคะ เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นทุกคนนะคะมันเป็นมันเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยเป็นหน้าที่ของคนทั้งโลกเลยที่ต้องลุกขึ้นมาสู้นะคะ แล้วก็แล้วก็เพื่อที่จะเอาดินเนี่ยค่ะทำให้เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา เพราะนั้นเราต้องทำให้ดินเนี่ยค่ะคืนชีวิตขึ้นมาก่อน พอเราพอชีวิตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เขากินได้เขาหายใจได้นะคะ แล้วเขาอยู่ได้เนี่ยสิ่งที่เขาจะให้เราก็คือทั้งอากาศอาหาร เพราะนั้นถ้าเกิดเราทำลายแหล่งอาหารแล้วเนี่ย ไม่มีทางเลยค่ะว่ามวลมนุษยชาติจะอยู่ได้ ณวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเริ่มกลับไปสตาร์ทใหม่ เริ่มตั้งแต่จุดที่ทำดินก่อนเลย ดินต้องดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าดินไม่ดีแล้วคือทุกอย่างมันจบเลย ถ้าเราปลูกพืชลงดินนะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เหยียบอยู่บนดิน เราหายใจอยู่บนดินนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการที่ปล่อยออกซิเจนออกมานะคะ เพราะว่าระบบนิเวศเนี่ยเราจะตรึงเอา ไนโตรเจนลงไปนะคะ หลายๆคนเขาไปถามว่าคุณคุณอ้อยมีไนโตรเจนไหมเนี่ยมันงอกไหม ของมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยถ้าใครเห็นคลิปเราอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำง่ายๆค่ะ แค่ใส่ไม่ต้องใช้สมองส่วนไหนเลย คือเราทำให้หมดแล้วนะไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปเสาะหามานะคะไม่ต้องไปเสาะหามาเราหามาให้แล้ว ใส่นะคะ แล้วก็มีขอให้มีน้ำส่งอย่างเดียว เรารับประกันสามวันเจ็ดวันสิบห้าวัน ถ้าไม่ได้อย่างที่เราพูดรับคืนทุกบาททุกสตางค์นะคะ เราทำมาเนี่ยสิบกว่าปีแล้ว โรงงานเราเนี่ยย่างเข้าปีที่เก้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์และระดับเวทีนะคะ ที่เราทำอยู่เนี่ยเวทีเราเนี่ยเราชนะในระดับเวที เราบ่มเพาะในอุทยานวิทยาศาสตร์ นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบโอ๊ยไปเอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่ในกระสอบแล้วก็ขายไม่ใช่นะคะ เพราะวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีใครบ้าที่จะทำมันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นภายใต้ของเรานะคะน้ำอ้อยจะฝากไว้ลิงก์ด้านล่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูเบอร์โทรแล้วก็เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะคะ สามารถ add ไลน์มาถามได้เลย แล้วก็เราเป็นโรงงานนะคะ เรายินดีที่จะ ดินแบบไหนขอให้รู้นะคะ เกษตรกรต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งว่าดินของตัวเองเป็นดินทรายดินลูกรังดินเหนียวดินดาน นะ แล้วใช้อะไรจะปลูกอะไรอากาศแบบไหน แล้วค่า พี เอช เท่าไหร่นะ คนเราเนี่ยต้องมี ตัววัดนะคะ ตัววัดที่จะรู้ว่าเราอ่ะป่วย หรือเปล่า หรือแม้แต่ว่าดินเราเป็นกรดหรือเป็นด่าง แล้วโทรมาหาน้ำอ้อยนะคะ ว่าดินประเภทไหน แล้วเราก็จะทำให้นะคะ แล้วเรามีตัวแทนน่ะตอนนี้แทบจะทุกจังหวัดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวแทนที่ จะเป็นผู้ที่ใช้จริงนะคะ แล้วก็เป็นเกษตรกรตัวจริงนะ เพราะนั้นเนี่ยเขาจะตอบเราได้หมดเลย แล้วก็มีแปลงให้ดูด้วยว่าใช้จริง แล้วเราไม่มีการเฟกนะคะ ว่าเอ้ยไปแล้วปุ๊บจ้างเขาใส่ แล้วก็จะขอถ่ายรูปเอาผลงานคนอื่นนี่เราไม่มีนะคะ เพราะนั้นประเทศชาติมันจะเดินไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ร่วมมือร่วมใจกันวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราช่วยกันระดับแรกก่อนคือทำให้ดินมันดีแค่นั้นเอง ถามว่าดินจะดีได้ยังไง ก็คือทำให้ดินมีชีวิตต้องมีจุลินทรีย์นะคะ เพราะนั้นระบบนิเวศต้องมานะ วันนี้น้ำอ้อยก็ ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ เหมือนการมาพูดคุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเราปลูกเนี่ยทุเรียนเล็กเนี่ยลองดูว่าเฮ้ยลองแบบให้รู้เลยนะคะว่าเวลาปลูกแบบนี้มันได้แบบไหน ปลูกแบบนี้มันได้แบบไหน เพราะนั้นถ้าปลูกแนวอินทรีย์ทำได้ไหมณวันนี้เราทำได้ค่ะ เราทำได้ทำได้ทำได้ระดับไหน แต่ว่า เอ่ออินทรีย์แบบอินทรีย์ จี เอ พี หรือว่าเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะทำให้ดูนะคะแล้วสองปีสามปีเราเก็บทุเรียนกันแล้วนะคะเดี๋ยวนี้คือขอให้มันเร็วแต่ว่าที่สำคัญคือผลผลิตออกมาเนี่ยเข้าแลบแล้วต้องปลอดภัยกับผู้บริโภคอันนี้คือเรื่องสำคัญแล้วคุณภาพเนี่ยเกษตรกรมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะในผลผลิตของตัวเองที่ส่งต่อผู้บริโภค แล้วไม่กินทุเรียนในปีนี้กินทั้งน้ำตากินมังคุดก็กินทั้งน้ำตาเพราะเหมือนเอาเงินไปทิ้งถามว่าเราอ่ะเป็นผู้ปลูกแล้วเราขายให้เขาเนี่ยเวลาเขาจ่ายเงินมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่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 ได้อ่ะเออคือจ่ายเงินแล้วไปทิ้งอ่ะอันนี้คือคือการทำลายทรัพยากรกันทั้งหมดเลยเราเราเป็นผู้ผลิตเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคนะคะและต่อสังคมด้วยนะคะวันนี้น้ำอ้อยก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะว่าเราช่วยกันนะคะของอย่างเงี้ยบางทีแล้วคือมันต้องอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนด้วยเพราะว่าใครทำอ่าไม่ทำก็เรื่องของคุณอะไรเงี้ยแต่เราจะทำนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นโลกเราจะอยู่ไม่ได้ไปไม่ได้นะคะวันนี้น้ำอ้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ว่าทำดินให้ดีนะคะพอดินดีแล้วทุกอย่างง่ายหมดเลยวันนี้น้ำอ้อยก็จะกราบแล้วลา <laughs> กราบแล้วลาลิ้นปวดพันกันหมดเลยวันนี้จะกราบลาไว้เพียงเท่านี้นะคะของเดือนกรกฎาคมฝนตกชุกเลยนะวันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูลิงก์ด้านล่างแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะแล้วก็ถ้าให้ดีก็กดแชร์ให้กับเกษตรกรท่านอื่นนะคะแล้วก็มาดูน้ำอ้อยว่าว่าจะทำได้ไหมก็จะมารีวิวให้ดูนะคะแทบจะอาทิตย์หนึ่งก็สองสามครั้งอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อให้ดูว่ามันเจริญเติบโตได้มากแค่ไหนเราเดินไปด้วยกันนะคะวันนี้น้ำอ้อยกราบลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ